โอ้ยอะวันนี้มากันรอบดึกเพราะวันนี้ผมอยากจะลองมาเล่นซัพพอร์ตอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแบปติสเป็นซัพพอร์ตที่น่าเล่นอยู่เหมือนกันเพราะว่า ปกติผมจะเล่นแต่โลูซิโอแต่ลูซิโอมันก็มีข้อจำกัดในการซัพพอร์ตเพื่อนอยู่ตรงที่ว่ามันต้องอยู่ในวงอ่ะคร <c oughs> าวนี้แบปตีสต์มันสามารถแบบยิงปืนเพื่อให้ไปฮิวเพื่อนได้เลยเลยเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะเลยขอลองเล่นดูบ้างว่ามันจะสามารถซัพพอร์ตได้เวิร์กไหมจะเข้ามือผมไหม <c oughs> เดี๋ยวมาลองดูกันฮะ อออโอ้โหเดียวนะเอะเอดูว่าโอ้ทำไมรอบนี้ซับเยอะจังเลยวะตัวซับพอร์ตตัวฮีลเลอร์เยอะมาก Bye. Don't let my immortality field go to your head. It's temporary. You can Five, still die. Four, three, two, one. Attackers incoming. Defend your safety. You're completely healed.

Come on. โอ้โหมาข้างหลังนี่ยเนี่ยชอบตรงแบบท,ที่มันแบบสามารถยิงระยะไกลได้แบบอืมทีมนี้สป,ปอร์ตเยอะจัง ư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  Uuuh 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 nice to be the patient for a change

เย,ยี่ยมพอไหวพอไหวแต่นี่โชคดีหน่อยที่ว่าที่มีสปอร์ตคนเยอะเลยดูดิกี่ตัวเนี่ยมอยล่ารูซิโอ,โอ,โอแล้วก็แบปติสเดี๋ยวลองดูอีกสักเกมดูนะครับว่า,าแบปติสจะสามารถที่จะช่วยเพื่อนได้มากน้อยขนาดไหน This, nah I Oh ho, ah, I am Not you. The day. So you the comfortably quan h stay inside keep อยู่มาแล้ว

I don't Not every day gives you a second chance. ไปไหนไว้ด้บ้งางวะโอ้โห ไปฮะไปฮะเอาอะไรกันเดี๋ยวตายต่อหน้าเลยอืออืออโอ้ห์มนลิงเลงเรดาร์มาลยวะ <ำ>้รีบไปด้อรีบไปทันไม่น่าเออโอ้ยไม่ทันโอมาข้างหลังน ต้องคองมาข้างหลังไ,<ป>ไปต่อครับ โอ้โอ้ระวังหน่อยสิจู๊ดไลท์ระวังหน่อยเราถูกตี อะไรฮาไปเลยล่ะดูสิดูข้างบนหรือดไข้างล่างนี่เห็นข้อดีของเบบทิสจตอเม์ป๋อ

Nun. ไปครับไปครับไปฮะบูทให้เลย บูไทยอย่างดีครับบูไทยอย่างดีครับบูไทยเลยอยู่นะฮะเล่นเสร็จป่าอือไม่ทัน เตมตีระยะไกลได้ือระยะไกลได้ดีโอตายกันหมดเลยชิหายละเออเออไลฮาร์ด <wont> ร <Momo S 2> <mad Liberty Overwatch> ีบมาเลยรีบมาเลยหูดบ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 ูด จัดการเลยลูกพี่เรือซอยเฟรชแน่ตัว่าแบบติดเป็นอีกตัวที่น่าเอามาใช้ เออโดนฝังวะโอ้โหดนดิคมีหน้าทันแล้วมั้เนี่ยดูสงล エモータルケン วุ้สิครับอืไม่ทันเอา้าทันเหรอสุดยอดดีมากมากเนี่ยต้องอย่างนี้ดิครับอโอเคฮะเอามาเล่นให้ดูกันสำหรับตัวแบ็คตีนก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะอยู่ในลิสต์ในการเอามาใช้ในการหิวเคื่อน นอกจากลูซิโอแล้วนะครับส่วนคริกโกก็เอาไว้ใช้ยามจะเป็นจริงๆแล้วกันเพราะว่าคริกโกก็มีหลายๆคนเล่นอยู่ก็คนะงเลือกสองตัวนี้แหละสำหรับตัวนิวเลอร์นะครับไงเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ